ถามมาว่าคุณหมอคะหนูมีเพศสัมพันธ์กับสามีครั้งแรกเลยค่ะแต่ว่าไม่มีเลือดออก
อืม
ทำให้แฟนไม่เชื่อว่าหนูบริสุทธิ์นะคะหรือว่าไม่เคยมีอะไรกับใครมาก่อนเรื่องนี้กลายเป็นปมปัญหาของชีวิตคู่ของเรามาโดยตลอดค่ะเพราะว่าเขาไม่เคยเชื่อใจเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
เขาจะคอยถามเรื่องนี้อยู่อย่างนั้นอย่างนี้อยู่ตลอดนะคะ
ค่ะ
แม้จะยืนยันคำเดิมก็ตามตอนนี้เราถกเถียงกันจนเรื่องบานปลายแล้วล่ะค่ะจะทำยังไงดีคะคุณหมอช่วยรบกวนตอบทีค่ะหนักใจมากค่ะ
อืม
นะคะอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นความเชื่อที่ผิดของผู้ชายนะคะ
ครับ
ค่ะ
ความเป็นจริงแล้วเนี่ยถามว่าผู้หญิงบริสุทธิ์ผุดผ่องที่มีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายครั้ง
ค่ะ
ครับ
แรกเนี่ยจะมีเลือดออกกันทุกคนเลยหรือเปล่าไม่จริงนะคะ
ค่ะ
แล้วพบว่าเป็นจำนวนน้อยด้วยซ้ำที่มีเลือดออกนะ
อืม ครับ
ค่ะ
คะเพราะว่าผู้หญิงสมัยนี้เนี่ยโอ้โหเรามี activity เรามีกิจกรรมเยอะ
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมคะกระทบกระแทกหรือว่าเล่นโยคะถ้าแบบโอ้ยฤาษีดัดตนอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็อาจจะชำรุดไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็ได้หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่มีเพศสัมพันธ์ครั้ง
ค่ะ
ครับ
แรกคือถ้าหากว่าผู้ชายเนี่ยนิ่มนวลมากๆ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คือมีการเล้าโลมดีๆเตรียมความพร้อมผู้หญิงดีๆเนี่ย
ค่ะ
ก็จะทำให้เกิดการบาดเจ็บเนี่ยน้อย
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะทำให้เลือดไม่ออกก็ได้นะคะหรืออีกช้อยหนึ่งเป็นช้อยสุดท้ายคือของผู้ชายอาจจะเล็กมากเลยค่ะ
อืม
ทีนี้ผู้หญิงจะพูดให้คุณฝ่ายชายเชื่อใจยังไงดีคะเพราะว่าปัญหานี้กลายเป็นปัญหาค้างคาใจมาโดยตลอด
ค่ะ ตรงนี้ก็พบได้ในหลายๆคู่เหมือนกันในผู้ชายหลายๆคนที่หมอจะวิเคราะห์ว่าถ้าผู้ชายคนไหนที่ยังยึดติดอยู่กับเรื่องแบบนี้เนี่ยแปลว่าเขาอาจจะไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองสักเท่าไหร่
ครับ อืม
ค่ะ
นะคะเพราะว่าธรรมชาติผู้ชายที่แบบอยากให้เขาเป็นคนเดียวคนแรกและคนสุดท้ายเนี่ยเพราะว่าทางจิตวิทยาคือเขาไม่อยากไปเปรียบเทียบกับผู้ชายคนอื่นๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องไปเต้นตามเขานะคะ
ครับ
คือเราอาจจะเปลี่ยนความคิดเขาไม่ได้คือเขาจะเชื่อยังไงปล่อยเขาเชื่อไปแต่เรายืนยันว่าเราไม่เคยจริงๆ
ค่ะ
อืม
เป็นครั้งแรกของเราจริงๆเขาจะเชื่อหรือไม่เชื่ออะไรก็สุดแล้วแต่เขาไม่ต้องไปเถียงกันมาทะเลาะกันเรื่องนี้ไม่ต้องเมื่อไหร่
ครับ
ค่ะ
ที่พูดเรื่องนี้มานะคะข้ามไปเลยชวนคุยเรื่องอื่นไปเลย
เหรอ ถ้าเกิดคุณผู้ชายดูรายการนี้อยู่โอเคผมว่า
ค่ะ
ค่ะ
เคลียร์แล้วล่ะ
ค่ะ
ถ้าไม่เคลียร์ก็ง่ายๆเลย search ใน Google เลยปริ้นออกมาเลยมันเป็นการวิจัยแล้วนะจากทางยุโรปอเมริกาว่าไม่สามารถบ่งบอกได้จริงๆไม่เกี่ยว
ค่ะ
แต่ทีนี้ต่อมาก็คือบางคนเนี่ยเข้าใจ
อืม
ค่ะ
ว่าเป็นเพราะปัญหาเนี้ยแต่จริงๆแล้วปัญหานี้อาจจะเป็นเหมือนแค่ชนวนแค่จุดเริ่มต้น
ค่ะ
ครับ
ซึ่งยกตัวอย่างเช่นไฟใช่ไหมคะถ้าไม่มีเชื้อเพลิงต่อๆไปเนี่ยเดี๋ยวมันก็มอดใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
ตัวอย่างนี้ก็เหมือนกันบางทีแบบเป็นเรื่องความระแวงสงสัยในเรื่องนี้เรื่องเดียว
ค่ะ
แต่มันบวกกับเรื่องอื่นๆเช่นทะเลาะเบาะแว้งกันหรือว่าหงุดหงิดฉุนเฉียววีนอารมณ์ระเบิดอารมณ์ใส่กันมันก็เหมือนเติมเชื้อเพลิงทำให้เริ่มระหองระแหงเริ่มไม่เข้าใจกันมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นทำหน้าที่ของเราให้ดีดูแลความรักเอาใจใส่ดูแลเขาคืออยู่กับเราให้เขามีความสุขนะคะแล้วถ้าเขาจะไปยึดติดอะไรเรื่องนี้แล้วเราทำดีที่สุดแล้วก็ยังไปกันไม่ได้ก็ปล่อยเขาไปเถอะ
ค่ะ
สมัยนี้นะผู้ชายหลายคน
ค่ะ
มันไม่ได้มี certificate มายื่นให้นะครับว่าหนูซิงอยู่นะครับ
นะคะ
มีไปแล้วไปให้คุณหมอเย็บแล้วกลับมาบอกว่านี่ไงยังมีอยู่ครบก็ได้
นะคะ
อืม
มีอะไรครั้งแรกแล้วมีเลือดไหลแหมโดนหลอกกันได้ย้อมแมวมีเยอะแยะไป
ใช่ค่ะ
นะครับแต่อยู่ด้วยกันและสบายใจเรามีความสุขกันเรารักกันสำคัญกว่าเยอะ
ถูกต้องค่ะ
ใช่จุดนี้สำคัญกว่าค่ะ